มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของจดหมายบอกแตงโมไม่รับบุญจากปอและเบิร์ตค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ยังคงเป็นที่น่าสนใจของชาวโซเชียลเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วกว่า สอง สัปดาห์ แต่ยังคงหาคำตอบของเรื่องนี้กันต่อไป และยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนยังติดใจสงสัยอย่างมาก ซึ่งเวลาผ่านไปเกือบ สาม สัปดาห์นะคะ ระยะเวลาที่ผ่านมานั้นมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าปอตนุภัทรเลิศทวีวิทย์ และก็โรเบิร์ตไพบูลย์ตีกาญจนานันท์ย่องเงียบเข้าพิธีบวชแล้ว ที่ธรรมสถานวิโมกข์ศิวาลัยสวนผึ้ง โดยมีพิธีปลงผมในช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้มีกำหนดการทำพิธีบวชที่วัดท่าไม้ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาค่ะ แต่ได้มีการเปลี่ยนสถานที่บวชมาเป็นธรรมสถานวิโมกข์ศิวาลัยแทนนะคะ อีกทั้งก่อนหน้านี้มีหลายคนเผยเรื่องราวที่เกินกว่าธรรมชาติ เพราะว่าหลายคนต่างรู้สึกว่าแตงโมมาหาและร่ำไห้ให้ฟัง อย่างอาจารย์เจจักรินทร์รังสิมันต์ธนากร เจ้าของจดหมาย เพราะไม่นานนะคะ หลังจากนั้นก็เจอได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งไม่นานมานี้อาจารย์เจนะคะ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นบนเรือกับแตงโม ก่อนที่เธอจะตก นอกจากนี้อาจารย์เจจักรินยังได้ระบุในช่องคอมเมนต์ ถึงกรณีที่ปอตนุภัทรและก็โรเบิร์ตไพบูลย์ที่บวชให้กับแตงโมนิดานะคะ บอกว่าแตงโมนิดาไม่รับขอรับแค่ออกมาพูดความจริงสักที สงสารคนที่รักนางฟ้า พร้อมทั้งระบุว่าเธอวางแล้ว แต่เธอกลับมา เพราะว่าสังคมยังคงเรียกหาเธอ เธอมาดูและเธอร่ำไห้ บอกว่าขอแค่ยอมรับเคารพในศักดิ์ศรีของเธอด้วย ไหนๆเธอเองก็ไม่อยู่แล้ว ยอมรับที่ทำจอกับกตบังคับเธอ ถ้ารักเธอจริงสารภาพเถอะ ถือว่าลดบาป พร้อมกับบอกนะคะว่า ขอไปดูห้องแถวชิดขวาตรงเลยพระรามห้ามานิดนึง เผื่อได้อะไรเท่าที่เคยเห็น พร้อมทิ้งท้ายนะคะว่าพอดีผมเห็นเฉยๆ ก็เลยขอไปดูหน่อย ปกติก็คือเห็นแบบนี้ก็จะเจอก็เหมือนทุกๆรอบนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเจอแล้วจะเอาอะไรออกมาได้ยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า เจ้าของจดหมายบอกแตงโมไม่รับบุญจากปอและเบิร์ตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ